ลองนึกสภาพดูนะครับ สมมติเราเข้าเว็บไซต์หนึ่ง แล้วของที่ยังโหลดไม่เสร็จเนี่ยโหลดมาทีหลัง แล้วทำให้ของที่ user กำลังโฟกัสอยู่นะครับมันขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ สาเหตุนี้ก็จะทำให้ experience ของ user เนี่ยแย่ลงไปครับ อาการนี้เราเรียกกันว่าอาการ layout shift ครับสำหรับวิธีแก้เนี่ยง่ายมากเลยครับ และทุกคนเนี่ยก็มักจะพลาดกันนะครับในการทำงานจริงนะครับ สำหรับปัญหาที่เราจะมาแก้กันในวิดีโอนี้นะครับ คือปัญหาที่เรียกว่าค่า CLS สูงครับ เราต้องมาเข้าใจเรื่องหนึ่งกันก่อนครับ เราเรียกกันว่า layout shift ครับ อาการ layout shift เนี่ยมันเกิดจากการที่เราเนี่ยไม่ได้จองพื้นที่ให้ element ไว้ก่อนที่มันจะโหลดครับ โดยปกติแล้วเนี่ยปัญหานี้มักจะเกิดกับของที่เป็นรูปภาพหรือ iframe ครับ ก็คือโดยปกติเบราว์เซอร์นะครับ ถ้าเราไม่กำหนด width กับ height ให้รูปเอาไว้เบราว์เซอร์จะคิดว่า element นั้นเนี่ยมีขนาด 0 พิกเซลคูณ 0 พิกเซลครับ แต่พอมันได้รูปมาปุ๊บ มันก็จะขยายตัวตามไซส์ของรูป อาจจะเป็น 100% ที่เรากำหนดเอาไว้ หรือตัวรูปเองอาจจะมีขนาด 300 พิกเซล มันก็จะขยายกลายเป็น 300 พิกเซลครับ เมื่อมันขยายตัวเนี่ยครับ มันจะทำให้ของที่ถูก render ไปแล้วเนี่ยขยับครับ ขยับลง ขยับขึ้น ขยับไปซ้าย ขยับไปขวาอะไรก็แล้วแต่ครับ อาการนี้เราเรียกกันว่าอาการ layout shift ครับ สาเหตุนี้ก็จะทำให้ experience ของ user เนี่ยแย่ลงไปครับ Google ก็เลย serious มาก ที่จะไม่ต้องการให้มันเกิดการ layout shift ขึ้นครับ คราวนี้เนี่ย layout shift score เนี่ยมันเป็นสกอร์ครับ มันไม่ใช่เวลา วิธีการคำนวณเนี่ยมันจะคูณด้วยกันจากค่า 2 ค่าครับ ค่าแรกเนี่ยคือ distance fraction คูณกับ impact fraction ครับ distance fraction เนี่ยแปลก็คือระยะทางที่มันขยับครับ impact fraction เนี่ยก็คือพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบครับ พูดก็งงใช่ไหมครับ งงมากเลยครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างครับ ลองดูจากตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเนี่ยจะเห็นว่า layout เนี่ยถูก shift มา 25% ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นค่านี้ครับคือ distance fraction ครับ ก็มีค่า 0.25 นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ คราวนี้พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยครับก็คือ 75% ถูกไหมครับ เพราะว่า element เดิมเนี่ย display อยู่ประมาณ 50% 50% ขยับมาอีก 25% ก็จะ impact ประมาณ 75% ก็เป็น 0.75 ครับ เมื่อคูณกันก็จะได้ 0.1875 ครับ ตัวนี้แหละครับที่เราเรียกกันว่า CLS score แต่เอาจริงๆนะครับ ไม่ต้องจำหรอกครับ เอาว่าขยับน้อยดีครับทำยังไงก็ได้ครับ ให้มันไม่ต้องขยับ อันนั้นดีที่สุดแล้วครับสำหรับสกอร์ที่เหมาะสมสำหรับค่า CLS เนี่ยนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 3 ระดับนะครับ สีเขียวเนี่ยคือ 0 ถึง 0.1 ครับ 0.1 ถึง 0.25 เนี่ยจะเป็นสีเหลืองๆแล้วครับ แต่ถ้าเกิน 0.25 เมื่อไหร่เนี่ยก็จะเป็นสีแดงครับสำหรับวิธีแก้เนี่ยง่ายมากเลยครับ และทุกคนเนี่ยก็มักจะพลาดกันนะครับในการทำงานจริงนะครับ ก็คืออย่าลืมใส่ width กับ height ให้กับ tag image แล้วก็อย่าลืมใส่ width กับ height ให้ tag iframe ครับ ใส่ให้ครบครับ เท่านี้ครับ ตัวค่า CLS ของคุณก็จะต่ำมากจนไม่มีปัญหานี้ครับ